ใช่ เชี่ยอะไรกูเกินวะเนี่ยไอ้สัตว์ เล่นเกมหนึ่งกันขอแรงเกมหนึ่งมามามาไปเล่น Minecraft ละ หัวร้อนกันขอไปแรงชมพูก่อน มีคนขายฟู เงินไม่พอแล้วดิ เอ็มไม่พอแล้วอ่ะ เออ
รอช่วงที่มีกิจที่บวกเปอร์เซ็นต์ตีบวกสิพี่ค่อยตีบวกห้า
เออเออใช่ใช่ใช่เดี๋ยวมันจะมีเดี๋ยวมันจะมีเดี๋ยวมันจะมีเดี๋ยวค่อยตีดีกว่า ไอ้เหี้ยแล้วกูก็ล่อไปซะเยอะแล้วเนี่ยไอ้สัตว์วันเนี้ย ไอ้เหี้ย ล่อเยอะชิบหาย เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ กูก็ตีเยอะชิบหายเลยสัตว์วันเนี้ย อุ้ยไอ้เหี้ยเดอะบอยสองสองมึงดูดิ
อุ้ย
ไอ้เหี้ยเดอะบอยสองสอง สัตว์ เชี่ยมึงเห็นว่าเดอะบอยสองสอง
ทั้งสองทีมพร้อมชุดบุกเพื่อเริ่มเกม
ฟิลิปลาม
เหี้ยเขาเปิดได้ชัวร์เลยคนเนี้ย หรือว่าเขามีอยู่แล้ววะ
เขาทำฟูลสองสองมาเลยนะพี่อันนี้
คิมมิก
หรอ
ใช่พี่ทั้งทีม
เฮ้ยเหี้ยกูชนเหี้ยอะไรวะน่ะ
ได้โอกาสแล้ว
เหี้ยชนรถถังไอ้สัตว์ มัน boost stat โหดเหรอ
ไม่ไม่รู้เลยพี่
มัน boost มัน
มาเทอุส
boost stat ดีกว่าไอ้นี่ปะ
ซาเน่
เน็ตเวด
วิ่งทะลุอะเน็ตเวทอะ
ผ่านตัวประกบไปแล้ว
โอ้โหวิ่งแซง
ยิงได้เฉียบขาดเขาโต้กลับเร็วแบบนี้คู่ต่อสู้ไม่ทันแล้วน่าจะได้แต่
โอ้โหยิงไปไหนไอ้เหี้ย กดกูจะกดยิงสอง
เขาพลาดครับ
เป็นหนึ่งในโอกาสที่ดีที่สุดในเกมนี้เลยนะครับที่เขาได้มายังไงก็น่าจะต้องทำได้ดีกว่านี้ครับ
ทีสัตว์ยิงลูกเรียบ
ไม่ค่อยดี
เบรเม่
เลี้ยงได้ยอดเยี่ยมมาก พาบอลบุกขึ้นหน้า เขาได้ฟรีคิกมันอยู่ในตำแหน่งที่น่าลุ้นมากเหมือนกัน ผู้รักษาประตูอ่านทางได้ดี บอลมาแล้วรุกได้ดีมากโอกาสลูกนี้ข้ามคาน
เอา เล่นประมาทแน่
เป็นลูกยิงที่แฉลบคานเข้าอย่างสวยงาม
เป็นลูกที่ผู้รักษาประตูเกลียดมากเลยครับเป็นมุมที่ไม่รู้จะป้องกันยังไงได้แล้ว
คนนี้อยู่ท็อปเติมป่ะวันเนี้ย
ประตูขึ้นนำหนึ่งศูนย์
ไปมึงดูเช็คท็อปเติมเดี๋ยวน่าจะอยู่คนนี้ได้อยู่ท็อปเติมป่ะ
เดี๋ยวลองดูลองดู
ราฟาเอล เลอา
ซาเน่
เน็ตเวด
อืม
คิมิก
ดิมาโก้
มัตเทอุส เบรเม่
โยนบอลมา กะจังหวะเข้าประทะได้ดีมาก ซาเน่
อยู่ top เก้าพี่
ใช่เหรอ
มันจะเป็นลูกตั้งเตะจากประตู
ใช่พี่คนนี้ top เก้า
แล้วกู top เท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย
พี่อยู่ที่สองครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับพี่
แล้วใครอยู่ที่หนึ่งวะ
ชื่อวิดดัมคลาสนะพี่
มัตเทอุส กนาบรี
โอ้โห ดูทีมเวิร์คของทั้งคู่
เชี่ยโคตรชอบเลยว่ะตอเลสอ่ะ
สกัดได้แบบแม่นยำ
ปกติคนเขายิงรุ่นเลี่ยนกัน เฮียได้ตอนเลสมาแม่งหลากหลายจัดทีมผม
โอ้แต่ top แม่งให้การ์ดกากมากเลยพี่
ใช่
มัตเทอุส
มันมีพลังปอดช่วยอะไรวะ
วิ่งอึดมั้งพี่
เดอะบรอย ดิโลเรนโซ
เฮียแม่งเปิดไร้สัตว์
โอกาสได้บอลในกรอบ
เน้นเน้นเข้าหัวกูว่าแล้วไอ้เฮีย
ดิมาโก้
อือหือเต็มตีน
ไม่น่าแปลกใจที่เขาฉลองเพราะเป็นการยิงประตูตีเสมอ
เต็มตีนเลยไอ้เฮีย
แม้ว่าจะเป็นกองหลังแต่ลูกยิงของเขาทำให้ผู้สูญน่าอายเลยล่ะครับ
แล้วคนขึ้นหมงเป็นฟิลิปลาม
เป็นผู้เล่นที่โผล่มาเหนือความคาดหมายของคู่แข่งนะครับ แต่กับเพื่อนร่วมทีมนี่ถือว่ารู้มือกันดีอยู่แล้ว
อื้อหือ
ไม่รู้เขาตั้งใจยิงในทิศทางนี้เลยหรือเปล่านะครับ บอลเสียบคานแบบไม่มีโอกาสป้องกันได้เลย
อือหือ
เขาพลาดแล้วเลยขึ้นเกมรุกไม่ได้เสียการครองบอล
คิมมิก
ไอ้เฮียเขาวิ่งไวหมดเลยนะเนี่ยเฮ้ยกิมมิดมันวิ่งไวขนาดนี้เลยเหรอวะ
ถึงจะมีโอกาสในส่วนนี้ของสนามแล้ว
อุ้ย
อุ้ย แน่นเลย
อุ้ยไอ้เฮียโดนว่ะไอ้สัตว์ลูกนี้
ได้โอกาสแล้วเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
ไอ้เฮียโดนว่ะ
พวกเขามีความสุขนะครับ
กูจะโดนแรงชมพูตบจริงๆเหรอเนี่ยไอ้สัตว์
เมื่อทำสกอร์ได้ถูกที่ถูกเวลาแบบนี้
ก็เป็น ช่วงเวลาที่ไม่มีใครอยากเสียแล้วครับใกล้จบครึ่งแบบนี้มีผลกับทั้งแท็กติกและทางจิตวิทยามากเลยทีเดียว
What the fuck
ตีไข่แตกไล่มา สอง หนึ่ง
There'll be at least an extra two minutes of added time.
เหลือเวลาอีก สองนาที เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก โอ้โหนี่คือประตูตีเสมอ
นี่พี่คืนมาละ
คือมันแล้วเนี่ยไง ไอ้เหี้ยผมจะเอามาเป็นอะไรเฉยกิมมิคมันผมแม่งมีทุกตำแหน่งที่มันแบบว่าคือมันมันล้นอะ
ไล่ตีเสมอได้สองสอง กินาบรี
มันตำแหน่งมันล้นอะ
จบครึ่งแรก
คือตำแหน่งทีมผมมันล้นไม่รู้จะล้นไปไหนแล้วอะไอ้เหี้ย
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมอัชพงศ์ศรีมาขอนำท่านผู้ชมไปชมการแข่งขันกันที่เวมบลีย์สเตเดียม
ตำแหน่งผมมันบ้าไปแล้วอะ มันไม่มีใครมาแทนใครได้เลยอะนอกจากตอนเนี้ยผมหาแค่หน้ากับกลางเว้ยของเยอรมันเลยอะ
โตน ต่อบอลได้ดี โจชัวคิมมิชส่งบอลให้เพื่อนได้คมกริบเลยครับผู้รักษาประตูกระโดดเซฟได้อย่างยอดเยี่ยม
ผมหาแค่กลางกับหน้าแค่นั้น อย่างเดียวเลย อยากได้โคเซ่อะ
เดอะบรอย
สโตนส์
คืนบอลให้กับเพื่อน
โรดรี
เฮ้ยเดอะบอยอย่ายิง
เป็นลูกยิงที่คมกริบเป็นสกอร์พวกเขานำ
โหเหี้ยถ้าเดอะบอยมันได้ยิงแล้วก็คือต้องยอมมันเลยอะ คือรู้อยู่นะรู้อยู่แล้วอะ
วันนี้ทำได้ถึงสองประตูแล้วก็สวยทั้งคู่
ว่าถ้าเดอะบอยมันยิงไอ้เหี้ยแม่งยังไงก็เข้าอะ
ตอนนี้มาหายใจรด
ใช่พี่
ประกบตัวไม่ได้เลยอะ
ต้นคอที่สามประตูต่อสอง
ผมเคยเจอเดอะบอยแบบปีกากยิงอยู่ยิงยังไงแม่งก็เข้าอะไอ้เหี้ยเดอะบอยอะแม่งโหดชิบหาย
เป็นจังหวะที่ยอดเยี่ยมของผู้รักษาประตู
รู้อยู่แต่ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยอะ
สโตนส์
คนนี้เล่นบอลแบบเดาทางง่ายแต่ผมจะแพ้เขาเนี่ยไอ้เหี้ยแพ้ได้ไงไม่รู้นะ
ดิโลเรนโซ
เดาทางง่ายจัด เปิดอีกแล้วเหรอเนี่ย
ได้โอกาส มาร์ติเนสยิงแรงเกินไป
ฟิลิปลาม
ซาเน่
อืมแต่บอลที่อะไรนะ กระตุกอีก
ได้โอกาสจากการจ่ายบอล
โอ้โห แม่งดึงขากูอีก
แล้วผู้รักษาประตูก็เก็บได้โหทักษะนี้ยกบอลลูกนี้ได้ยิง
มันกระตุกวะไอ้เหี้ยเปิดโปรปะเนี่ยไอ้สัตว์
แต่มุมโดยโจชัวคิมิช
กูกระตุกเนี่ย
ลูดิเกอร์ ปัดรุดกรอบออกไปได้
ทำไมกูกระตุกวะ
ประตูนี้สวยสุดๆเลยครับ โอ้โหมาดูรีเพลย์ครับคุณผู้ชมพบว่ายิงไกลลูกนี้หมดจดแค่ไหน
เชี่ยกระตุกจัดดูดิ
แนวรับก็คาดไม่ถึงแล้วครับ เจอลูกแบบนี้เข้าไป
โฉบแทรกเข้ามาโขกได้อย่างเด็ดขาดจริงๆครับ
กะจังหวะขึ้นโขกได้ดีจริงๆครับลูกนี้
เชี่ยกระตุกเลยอะ
แล้วก็มงได้อย่างแข็งแกร่ง
โอกาสได้บอลในกรอบ คู่แข่งพยายามแย่งบอลแต่ก็ทำไม่ได้ พวกเขากำลังพับสนามบุกในสถานการณ์นี้ครับ
ตอเลส
โอกาสมาถึงแล้ว
อืมรีบยิงไป
บอลตรงตัวผู้รักษาประตู เตะมุมโดยโจชัวคิมิช ลูดิเกอร์พวกเขาบุกหนัก
โอ้โหลูดิเกอร์หม่งคุยเลยนะไอ้เหี้ย
ที่จะ ทำประตูให้ได้
ตัวก็สูงนะไอ้สัตว์
โรดรี
ยังมีเวลา
เคียโดดี้แม่ง stat เท่าไหร่น่ะนะ
ราฟาเอล เลอา
ตัวที่เหมือน stat เยอะมากเลยนะพี่
ฟิลิป ลาม
ซาเน่ เข้าบอลได้เร็วแล้วก็เป็นบอลทุ่ม
ฟิลิป ลาม มัตเทอุส
โอ้โหดูทีมเวิร์คของทั้งคู่
กนาบรี
ยิงได้เฉียบขาดผู้รักษาประตูยืนดักไว้ได้เ
อื้อหือแต่สวย
จานเปา
ซฟได้ดี
จาน
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรน่ะ
ไม่หยุดโทษหรอ
อะไรอะไอ้เหี้ย
ยังพอมีเวลาที่เราจะใช้จังหวะน็อกเอาท์ในช่วงท้ายเกมได้ ส่งขึ้น
ไอ้สัตว์จาน
กองหลังจัดการได้เรียบร้อย
คิมิก
เป็นการเล่นที่เหนือชั้นกับเพื่อนร่วมทีม
ทุยเหี้ยอะไรอะ
โยนบอลมา จ่ายบอลทะลุไปที่เควินเดอบรอย โอ้โหยิงลูกนี้ หยุดได้ดี
อื้อหือ
โอ้โหไอ้เหี้ยน่าจะกด
ลูกนี้เซฟได้
X เพิ่มความแรงของมันหน่อยนะ
หมดเวลาเก้าสิบนาที
อืม ไม่มีต่อเวลา
ไอ้สัตว์
เก้าสิบเดือนแล้วครับ
เปลี่ยนผู้เล่นทีเดียวสามคนเลยครับ
เนี่ยมึงดูทีมเขาดิ
อืม
เย็ดแมว
โอ้โหเยี่ย stat โอ้โหแม่งบ้าไปแล้วเดอะบอย
พ่อ พ่อ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเอาซาร่ามาเล่นหน้าไอ้เหี้ยเขาคือใครวะไอ้เหี้ยไปสองสองไอ้เป๊ป
แม่งทีม ทีมแม่งสวยจริงพี่ถ้าแบบเนี้ย
ไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยคิมมินแจไอ้สัตว์
โอ้โหยี่ทีมแจ
อ๋อมันฟูสองสองคือมันเอามันซับกันได้เลยเหรอวะ
ถ้ามันเป็นปีเดียวกันนะพี่
เอาคือ stat มันก็โหดเหมือนกันดิมันไม่ต้อง full ก็ได้ดิถ้าอย่างนั้นน่ะ
กำลังจะมีการเปลี่ยนแผน
ไม่ต้องเป็น full team ก็ได้เหมือนกันครับเป็น
ทั้งสองทีมออกมาพร้อมที่จะเล่นในช่วงต่อเวลาพิเศษแล้วครับมาดูว่าพวกเขาจะ
full ปีอะพี่
โอ้ยไอ้เหี้ยนนเตะขา
ไม่ใช่บอลที่ดีผู้ตัดสินจะทำอย่างไร
สัตว์ ไอ้เหี้ย บ้าจัด
มัตเทอุส กนาบรี
เฮ้ยเฮียเอ้ยกูกำลังส่งเลยสัตว์
เมสซี่
เฮ้ย ส่งอะไรแบบนั้นน่ะ
ลูกนี้ผู้รักษาประตูอ่านได้เยี่ยม
เบรเม่
โอ้ยนิดเดียว
เน็ตเวด โอกาสครอสมาแล้วครับ
เป็นการเล่นที่ดีมาก เป็นสกอร์พวกเขานำ
เออเบเม่
high class จริงครับที่สร้างโอกาสและทำประตูได้ในจังหวะนี้
ก็เป็นลูกยิงที่เปี่ยมด้วยความเนียบเลยแหละครับในสถานการณ์ที่กดดันขนาดนี้
ไล่มาอย่างสุดมันที่สี่ประตูต่อสาม
ไอ้เฮียทีมเขาสวยจริงเนาะคนเนี้ยไอ้เฮียสวยมากอะ
สวยพี่สีทีมสวย
ทีมสวยจริง
ถึงจะมีโอกาสใน อาจเป็นการแจกใบ
ไอ้เฮียเท่าไหร่วะนะเขาเติมเขาเติมเท่าไหร่นะเขามีปีนั้นครบได้ไงอะ
เมสซี่ กุนโดกัน
เวลาที่ทดเข้ามาเหลือแค่สองนาทีเท่านั้น
เป็นการตั้งเกมรับที่ผิดตำราจริงๆครับเป็นการเข้าบอลที่หละหลวมมาก
โอ้โหเป็นลูกบล็อกที่ยอดเยี่ยม ช่วงต่อเวลาพิเศษครึ่งแรกจบลงแล้ว
ทีมแม่งสวยจัดอะ
เหลือเวลาอีกสิบห้านาทีในช่วงต่อเวลาพิเศษ
ไอ้เฮียเดอะบอยมันไม่มีใครมีไม่ใช่หรอมีปะเดอะบอยอะแต่เขาอยู่ที่เขานะเนี่ย
เมสซี่
อยู่ที่เขาตัวหนึ่งนี่แหละพี่
ซาเน่
เอ้ย เชี่ยเดอะบอยแม่งแย่งบอลโคตรดีเลยวะ
เขากำลังพับสนามบุกในสถานการณ์นี้ครับ
เฮ้ยอย่าให้มันเข้าอย่าให้มันยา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 
โอ้ยเข้ามุมขวาอย่าง
เป็นลูกยิงที่
สัตว์
นั้น
คมกริบลูกนี้บล็อกได้ดี
เสียวไอ้เหี้ย แม่งพอๆกับเน็ตเวดกูเลยอะถ้าได้เข้ามุมอะ
ใช่พี่
ซาเน่
เขาจะขยับโก
เก็บไว้หมดแล้ว ทีมเร่งอย่างหนักแล้วครับเมื่อได้เสียงเชียร์เสียงกระตุ้นจากแฟนๆ
ในช่วงเวลาที่เริ่มหมดไปทุกทีนะครับ
ใครวะไอ้เหี้ยวิ่ง
ขึ้นอยู่กับพวกนักเตะแล้วว่าจะตอบสนองได้แค่ไหน กุนโดกัน
ไอ้เหี้ยเกือบแล้วไอ้สัตว์เดอะบอย
เปิดเสียบอลในกรอบเขตโทษ
เฮ้ย เกือบ เฮ้ยไอ้เหี้ยโดน
ยิงได้เฉียบขาดหยุดดีมาก
อุ้ยเกือบไอ้สัตว์ เดอะบอยแม่งน่ากลัวชิบหายเลยไอ้เหี้ย
ทีบีบหัวใจ
ได้โอกาส เป็นจังหวะที่ยอดเยี่ยมของผู้รักษาประตู
การเป่าเด็กสวย
มันมีต่านหลายคนนะที่เล่นแบบเงียบๆนะ
ใช่พี่มี
ไอ้เป๊ะฝากปล่อยบอทเด้
ได้ครับพี่
ปล่อยปล่อยเลยจะเอาเลเวลห้า
ได้ครับพี่
ทีมสวยวะทีมคนเมื่อกี้นะ
ปูปีนะพี่นะ
อืม ฟูปีมันก็ได้เหรอมันเข้าเหรอวะสองสองเหรอ แต่ว่าตำนานมันก็ไม่ได้มีอะไรให้ให้ได้เล่นเนี่ยตำนานอะ